มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวของประเทศไทยที่ได้รับการจัดอันดับว่าติดหนึ่งใน สี่ร้อย มหาวิทยาลัยชั้นนำที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยทางด้าน Time Higher Education นะคะ หรือว่า ที เอช อี เป็นสำนักจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกชื่อดังอีกแห่งหนึ่งจากประเทศอังกฤษนะคะ ได้ทำการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำที่ดีที่สุดในระดับนานาชาติ จากมหาวิทยาลัยกว่า เจ็ดร้อย แห่งทั่วโลกที่เข้าร่วมในปีนี้ ซึ่งจากผลการจัดอันดับพบว่าประเทศไทยมีเพียงมหาวิทยาลัยเดียวที่ติดอันดับหนึ่งใน สี่ร้อย นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ที่เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ ทางคณะนี้นะคะก็จะสอนน้องเกี่ยวกับการวางระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ สอนตั้งแต่ขั้นแรกเลยค่ะ สอนตั้งแต่เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ของตัวอุปกรณ์นั้นมีลักษณะเป็นยังไง ออกแบบยังไงค่ะ
รวมถึงพอเรามีฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ยเราจะต้องทำให้มันใช้งานได้ด้วยการเขียนซอฟต์แวร์เข้าไปบนฮาร์ดแวร์นั้น เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็คืออุปกรณ์ต่างๆ จะมีการเชื่อมต่อกัน เขาก็จะสอนเกี่ยวกับพวกระบบเครือข่ายครับพวก network ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยคุยกันยังไง
โดยที่ทางคณะนี้นะคะ จะเน้นการทำงานเป็นทีมค่ะ แล้วก็จะเน้นการทำงานจริงนะคะ น้องๆเข้ามาน้องๆไม่ต้องกลัวเลยค่ะ น้องๆจะได้ทำงานจริงแน่นอนตั้งแต่เทอมแรกค่ะ
ผลงานของพวกเราก็มีชื่อว่า Visioneer นะครับหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่สำหรับผู้บกพร่องทางการมองเห็น ซึ่งเป็นหูฟังนะครับที่จะคอยอธิบายสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหน้า ให้กับผู้บกพร่องทางการมองเห็นได้ฟังนะครับ
สำหรับน้องๆที่อยากเรียนคณะนี้นะคะ อนาคตน้องๆสามารถเลือกสายอาชีพได้หลายอย่างนะคะ ทั้งการทำงานทางด้านซอฟต์แวร์ที่เป็นโปรแกรมเมอร์ ผู้ออกแบบวงจร หรือถ้าน้องไม่ชอบทางสองสายนั้น ก็ผันตัวมาทางสายการจัดการก็ได้ค่ะ ทำเป็น sales engineer และก็สายถัดไปนะคะ จะเป็นสายผสมค่ะ น้องๆก็อาจจะไปเป็นผู้ดูแลระบบ หรือจะเป็นทำทางด้าน ไอ ที Support เพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ
เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมระบบควบคุมและเครื่องมือวัดครับ ที่นี่สอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมควบคุมระบบการทำงานอัตโนมัติภายในโรงงานนะครับ จากความรู้ที่มีครับเราได้ไปสร้างชิ้นงานชิ้นหนึ่งคือโถปัสสาวะชายประหยัดน้ำพร้อมระบบผลิตปุ๋ย ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองด้านนวัตกรรมในด้านสิ่งแวดล้อม อนาคตอยากทำงานเกี่ยวกับในด้านระบบอัตโนมัติภายในโรงงานครับในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ
สิ่งที่ชอบที่นี่นะคะก็คืออ่าบรรยากาศในการเรียนนะคะ สังคมที่คอยช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนหรือด้านต่างๆค่ะ
ชอบระบบของที่นี่ครับ โดยที่เวลาน้องมีโปรเจกต์น้องสามารถเข้าไปคุยกับอาจารย์ได้ทุกเมื่อ แล้วอาจารย์ก็จะมีการสนับสนุนครับ ทั้งในเรื่องของ connection แล้วก็ในเรื่องของว่าแบบมีตรงไหนที่เขาจัดแข่งจัดประกวดทำให้เราสามารถเผยแพร่ผลงานเนี่ยสู่สาธารณะได้ง่ายมากครับ
ค่ะสำหรับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมี เจ็ด ภาควิชาด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า ครุศาสตร์เครื่องกล และครุศาสตร์โยธาค่ะ แต่สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ย เรียนภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ ซึ่งภาควิชาของแนนเองก็จะเน้นสอนในเรื่องของการผลิตสื่อการเรียนการสอน และจะเน้นในเรื่องของให้นักศึกษาเนี่ยเป็นผู้ผลิตสื่อที่มีคุณภาพ
นักศึกษาทุกคนจะได้ปฏิบัติจริงก็คือได้ลองจัดรายการวิทยุจริง จัดรายการทีวีจริง แล้วก็มีการถ่ายหนังสั้นต่างๆ ก็จะได้เป็นนักแสดงด้วยค่ะ ส่วนเบื้องหลังจะเป็นเกี่ยวกับการตัดต่อหนังสั้น ตัดต่อวิดีโอ ทำกราฟิกหรือว่าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ในโปรแกรมต่างๆค่ะ และก็จะได้เป็นช่างภาพ หรือไม่ก็เป็นทีมงานในการถ่ายหนังสั้นนะคะ ก็จะได้เรียนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในสี่ชั้นปีค่ะ
สำหรับความสนใจส่วนตัวของแนนนะคะ จบไปเนี่ยแนนก็อยากที่จะไปเป็นพิธีกรรายการหรือว่าเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ เพราะว่าในส่วนตัวของแนนแล้วเนี่ยเป็นคนชอบพูดค่ะ แล้วก็ จะได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดในความสามารถของตัวเองค่ะ
สำหรับผลงานที่ได้นำไปใช้ก็คือได้นำความรู้ในการเรียนวิชาวัจนภาษาในการเรียนชั้นปีหนึ่งอะค่ะไปปรับใช้ในการแข่งขันพิธีกรในรายการทีวีช่องหนึ่งนะคะ ก็ได้นำความรู้ที่ได้จากภาควิชามาใช้ค่ะว่าเราควรจะพูดยังไงให้สามารถดึงดูดท่านผู้ชม แล้วก็พูดยังไงให้คนเชื่อถือ
เหตุผลที่แนนเลือกเรียนบางมดนะคะ ก็เพราะว่าดีในด้านของด้านการเรียน อุปกรณ์การเรียนการสอนที่ไม่เพียงเน้นแต่ทฤษฎี แต่ว่าเน้นด้านการปฏิบัติด้วยค่ะ
ที่รู้จักมหาลัยนี้นะคะ ก็เพราะว่าได้ติดตามข่าวสารทางทีวีต่างๆค่ะ ก็จะเห็นว่ามีนักศึกษาไปได้รับรางวัลระดับโลกระดับประเทศ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศมากมาย
เห็นจากประสบการณ์ของพวกพี่ๆที่จบไปแล้วได้งานทำดีๆค่ะแล้วตัวเราก็อยากจะเป็นเช่นนั้น
เป็นนักศึกษาปริญญาเอกคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ ที่นี่เราเน้นการสอนแบบปฏิบัติการ แล้วก็มีทั้งการลงมือปฏิบัติการในห้องแลบแล้วก็มีทั้งเรียนรู้แบบทฤษฎีนะครับ ที่นี่เราจะเน้นการลงมือทำแล้วก็ ออกแบบการทดลองมีการ สืบค้นผลการทดลองนะครับ เมื่อศึกษาจบ ระดับการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็สาขาฟิสิกส์นี้แล้วนะฮะส่วนใหญ่ที่น้องๆที่เขาจบไปก็ส่วนใหญ่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมกระบวนการไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ใน ส่วนในการวิเคราะห์แล้วก็สร้าง thin film ขึ้นมาในฮาร์ดดิสก์เองหรือแม้แต่พวก แรมนะครับส่วนใหญ่ที่จบสาขาฟิสิกส์ไปนะครับเหตุผลที่ผมตัดสินใจมาเรียนต่อทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่นี่เหตุผลก็เพราะว่าที่นี่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สนใจในการเรียนรู้แบบทดลองปฏิบัติจริงนะฮะไม่ใช่เรียนรู้จากตำราแต่ใช้งานไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
การเลือกเรียนภาควิชาฟิสิกส์นะคะ หนูเลือกเรียนเพราะว่าหนูมีความสนใจเกี่ยวกับพวกรังสีจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ค่ะ คือหนูอยากนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับค่ะ คือเราสามารถนำรังสีนะคะ ที่เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยส่องเอ่อเหมือนฉายลงไปในอัญมณีนะคะ แล้วก็สามารถปรับคุณภาพของอัญมณีได้ค่ะ เหตุผลที่หนูเลือกเรียนมจธนะคะ คือคณะวิทยาศาสตร์ของมจธมีความแตกต่างกับคณะวิทยาศาสตร์ของมอื่นนะคะ ก็คือคณะวิทยาศาสตร์ของมจธจะมีการบูรณาการหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ ก็คือจะเอา หลักสูตรเนื้อหาของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มาใช้เรียนด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นก็คือการเรียนเขียนแบบ การเรียนทำแบบพวกอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหตุผลที่หนูเลือกจริงๆในใจก็คือชุดคุยที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ
นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ที่นี่จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมหรือ programming นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือจะเป็นการวางโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับหรือ network อย่างที่ สาม จะเป็นเกี่ยวกับ infrastructure นะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือการจัดการฐานข้อมูลหรือ database นะครับ สำหรับสิ่งที่ผมชอบนะครับในการเรียนที่คณะนี้ก็คือการศึกษาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับหรือ programming เพราะว่าผมคิดว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันเหมือนการเล่นเกมนะครับ มันเป็นเหมือนการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหานะครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยคิดว่า programming เนี่ยทำให้ผมไปได้ไกลด้วยครับ ครับสิ่งที่ทำให้ผมเข้ามาเรียนที่คณะนี้นะครับ ก็คือผมเป็นเด็กธรรมดาที่ชอบคอมนะครับ แล้วผมเห็น คณะเนี้ยมีสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดีครับ มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ แล้ว ทางมหาวิทยาลัยและคณะเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านวงการไอทีมานานแล้วครับ ซึ่งทำให้ผมคิดว่าการที่ผมเข้ามาที่เนี่ยทำให้ผมสามารถพัฒนาตัวเองและนำตัวเองเข้าไปสู่ จุดสูงสุดของตัวเองได้ครับ
เป็นนักศึกษาอยู่ที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ ก็ถ้ามาเรียนที่นี่ จะเน้นการพัฒนาแอปพลิเคชัน เช่นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันที่เป็นเว็บไซต์ สิ่งที่ชอบที่คณะนี้นะครับ ก็ที่คณะนี้จะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างทันสมัย มีแลบปฏิบัติการต่างๆทางด้านคอมพิวเตอร์ เช่นแลบปฏิบัติการทางด้าน network มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ มีเครื่องอุปกรณ์ทางด้าน network ให้ลองทดสอบได้จริงๆ มีมีอาจารย์มีบุคลากรที่เก่ง สามารถถ่ายทอดความรู้ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะมีห้องสมุดที่เราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้เพิ่มเติม ให้นักศึกษาสามารถไปจับจองพื้นที่เพื่อที่จะทบทวนบทเรียนทำการบ้าน หรือดูวิดีทัศน์ต่างๆ ซึ่งภายในห้องสมุดนั้นจะมีระบบที่เราสามารถค้นหาหนังสือได้อย่างแม่นยำทำให้เราสามารถหาหนังสือที่เราต้องการได้อย่างง่าย และเรายังสามารถนัดพบกับอาจารย์ หรือบุคลากรของมหาวิทยาลัยได้ที่ห้องสมุดอีกด้วยครับ ผมมีความสนใจส่วนตัวทางด้านความปลอดภัยทางด้านไอทีทำให้ผมไปศึกษาเพิ่มเติม และนำความรู้ที่ได้จากการเรียนภายในคณะมาต่อยอดความสนใจทางด้านความปลอดภัยทางด้านไอทีครับ หลังจากนั้นผมนำความรู้ที่ได้เรียนที่คณะไปใช้ในการแข่งขัน Thailand Network Security Contest ปี สองพันสิบสาม และสามารถชนะการแข่งขันนั้นมาได้ สิ่งที่ผมอยากเป็นในในอนาคตก็คือ ไอ ที Security Consultant ซึ่งจะเป็นผู้ที่ให้ความปรึกษาทางด้านความปลอดภัยในระบบสารสนเทศ ผมเลือกมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เพราะว่าที่นี่มีคณาจารย์ที่เก่ง และมหาวิทยาลัยยังมีชื่อเสียงในระดับโลก มีรุ่นพี่ที่เรียนจบไปได้ทำงานในบริษัทดีๆ
กำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามสาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติครับ ที่นี่นะครับก็จะเน้นเกี่ยวกับการทำหุ่นยนต์นะครับขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนั้นจะมีหลาย ๆ ศาสตร์ของวิศวกรรมเข้ามาร่วมด้วย เช่น เราต้องเขียนโปรแกรมให้ได้นะครับ แล้วก็มีอิเล็กทรอนิกส์ที่ดี แล้วก็ mechanic ที่สมบูรณ์แบบครับถึงจะเป็นหุ่นยนต์ที่สมบูรณ์แบบ ในการใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับ โดยที่เราเรียนนะครับก็จะมีทั้งภาคปฏิบัติที่ให้ปฏิบัติทำหุ่นยนต์ลองทดลองผิดถูกได้เลยครับ แล้วก็ทฤษฎีร่วมด้วยครับ ที่ผมได้มาศึกษาในที่นี่ก็เพราะว่าในมัธยมผมได้มีโอกาสร่วมแข่งขันเกี่ยวกับหุ่นยนต์ครับ แล้วผมได้ยินชื่อเสียงของฟีโบผมเลยเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ครับว่ามี อะไรดีบ้างสรุปว่ามันน่าสนใจมากครับ เพราะว่าฟีโบนั้นเน้นการทำหุ่นยนต์ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆครับไม่ได้ไปทำตามความคิดของใคร และมีอาจารย์ที่ปรึกษาที่มีคุณภาพมากๆครับทำให้หุ่นยนต์นั้นมีวิวัฒนาการที่รวดเร็ว และเติบโตไปในข้างหน้าได้รวดเร็วครับ ในอนาคตผมก็อยากทำงานเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจนะครับ ที่อาจจะมาพัวพันทางด้านหุ่นยนต์มากๆครับ
เป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกอยู่ที่สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามนะครับอยู่สาขาวิชาวิทยาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติครับ ก็สำหรับงานที่สนใจเป็นพิเศษนะครับตัวผมเองก็จะมีความสนใจในหลายๆด้านนะครับแต่ว่าช่วงตอนนี้ที่ทำเป็นพิเศษก็จะมี ทางด้านหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ครับแล้วก็ทางด้านหุ่นยนต์ที่เอาไว้บำบัดผู้ป่วยออทิสติกครับ ครับสำหรับผลงานนะครับตัวผมเองก็จะมีการแข่งขันทางด้านหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เตะฟุตบอลนะครับเป็นแชมป์ประเทศไทยสองสมัยนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับโรโบคัพนะครับที่เป็นการแข่งขันในระดับ ต่างประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็จะมีผลงานทางด้านนวัตกรรมสำหรับช่วยเหลือผู้พิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ก็สำหรับอนาคตนะครับเนื่องจากเป็นคนที่ชอบงานวิจัยแล้วก็พัฒนาประดิษฐ์พวกหุ่นยนต์พวกนี้อยู่แล้วนะครับก็คิดว่าในอนาคตก็อาจจะเข้าร่วมกับทีมงานหรือว่าคณะผู้วิจัยที่ทำงานเฉพาะด้านเช่น การออกแบบการสร้างการพัฒนาพวกหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ ชีวิตประจำวันหรือว่าใช้ในสถานที่ประสบภัยพิบัติเพื่อทำงานแทนมนุษย์
ตอนนี้เรียนอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ สาขาการออกแบบอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ที่สามารถผลิตได้ในจำนวนเยอะๆ ก็คือสามารถผลิตได้ในระบบอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ แต่ในคณะนะคะนอกจากจะเน้นการออกแบบตัว product แล้วค่ะ เรายังเน้นเกี่ยวกับการทำการ research หรือว่าการทำความเข้าใจความเป็นผู้ใช้หรือความเป็นมนุษย์ เพื่อสามารถตอบโจทย์ product ที่สามารถให้เขาใช้ได้อย่างดีที่สุด คือสิ่งที่หนูคิดว่ามันชื่นชอบที่สุดก็คือเกี่ยวกับที่คณะนี้นอกจากสอนการทำงานต่างๆ แล้วสิ่งสำคัญที่เน้นสอนก็คือเกี่ยวกับ process การดีไซน์ ซึ่ง process เหล่านี้ค่ะ นอกจากเราจะสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้แล้วยังสามารถนำไปออกแบบสิ่งอื่น ๆ ได้อีกด้วย อย่างเช่น Service Design หรือแม้กระทั่งพวก Interface Design ด้วยค่ะ เคยประกวดเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพัฒนาสุขภาวะของคนไทยที่ได้ชนะมาก็คือเป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับลายกราฟิกบนผ้าเช็ดตัว ที่จะทำให้คนเราสามารถวัดเอวได้ทุกวัน ดังนั้นการออกแบบค่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยาก แต่การออกแบบที่ดีจริง ๆ แล้วควรเป็นอะไรที่ง่าย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ จบไปแล้วอ่ะหนูอาจจะไม่ได้เป็นดีไซเนอร์ตรงๆ แต่หนูคาดว่าคิดว่า process ของการดีไซน์มีประโยชน์ที่สามารถนำไปใช้ในภาคส่วนอื่น ๆ ได้ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องภาคเกี่ยวกับสังคม แก้ปัญหาต่างๆในสังคม หรือว่าการศึกษา ส่วนนี้ถ้ามีโอกาสได้นำดีไซน์ไปใช้ในส่วนนี้หนูคิดว่ามีประโยชน์มาก
เรียนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ เรียนสาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ ที่มา เรียนที่คณะนี้และสาขาสถาปัตยกรรมเพราะว่าชอบดูพวกตึกเหมือนกับเวลานั่งรถก็คอยมองอยู่เสมอ เห็นเวลาเขาก่อสร้างก็ มีความน่าสนใจ แล้วก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วก็เลยคิดว่าจะเป็นทางที่ตัวเองเลือกแล้วมีความสุขกับการเรียน ที่เลือกเรียนที่มจธเพราะว่าเป็นหลักสูตรอินเตอร์ แล้วก็เป็นหลักสูตร ห้า ปี ซึ่งพอเราจบปุ๊บเราจะได้ใบประกอบอาชีพทางสาขาสถาปัตยกรรมมาเลย ซึ่งจะสามารถ เซ็นรับแบบหรือว่าออกแบบได้
มาจากโครงการร่วมบริหารหลักสูตร Media Art และเทคโนโลยีมีเดีย สาขาวิชาเทคโนโลยีมีเดีย เอกชีวะทางการแพทย์ค่ะ ค่ะสำหรับภาควิชาเทคโนโลยีมีเดียนะคะ ภาคของเราเนี่ยเป็นภาคใหม่นะคะ ซึ่งเป็นภาคที่มีการนำทางด้านความรู้ทางด้านเทคโนโลยีมีเดียนะคะมาใช้ร่วมกับศิลปะค่ะ เนื่องจากเราต้องการที่จะคิดค้นพัฒนาหรือว่าออกแบบนวัตกรรมทางเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะสามารถที่จะใช้ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ค่ะ อย่างโดยส่วนตัวแล้วนะคะ เรียนทางด้านชีวการแพทย์เนี่ยเราก็จะมีการเรียนในเรื่องของความรู้พื้นฐานทางด้านกายวิภาคศาสตร์ หรือว่าสรีรวิทยานะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะนำความรู้พื้นฐานตรงนี้ไปใช้ในด้านของ การออกแบบเทคโนโลยีเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยก็ได้นะคะ พอเราได้มาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยมันได้อะไรหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์จากกิจกรรมต่างๆที่มหาวิทยาลัยมีได้สังคมได้เพื่อนพี่น้องรวมถึงการที่เราได้องค์ความรู้ที่สำคัญมากๆในการนำไปต่อยอดนำไปประกอบอาชีพนำไปใช้ในการเรียนต่อ
ผมอยู่สาขาวิชา Media Art เอกวิชา Digital Photography and Graphic Design ครับ ภาคเราเนี่ยคือเน้นการสื่อสารอย่างครีเอทีฟและหลากหลายรูปแบบครับ การเรียนที่นี่นะครับเน้นการเรียนที่สมจริงครับ เราได้มีอาจารย์ด้านนอกนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ เข้ามาสอนหลายวิชามากเลยครับ แล้วก็มีบางวิชาที่เราจะต้องออกไปเรียนกับบริษัทจริง ๆ เพื่อที่จะได้เรียนรู้งานจริงว่าเขารับงานกันยังไง เขาคุยกันยังไงครับ ส่วนของผมน่าจะเป็นสายเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์และแอปพลิเคชันครับ แล้วก็ได้มีทำผลงานออกไปประกวดบ้างครับ ก็มีผลงานตัวหนึ่งชื่อชาลิโก้ครับ เป็นเป็นผลงานแอปพลิเคชันเกี่ยวกับสินค้าชุมชนครับทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถลงสินค้าผ่านทางออนไลน์ เพื่อให้คนธรรมดาเนี่ยเห็นสินค้า ส่วนตัวที่ สอง นี้ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ เป็นโครงการโปรเจกต์ของผมด้วยครับ คือแอปพลิเคชันบอกจุดจอดรถตู้ของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ก็คือเป็นการทำแอปพลิเคชันเพื่อบอกจุดจอดรถตู้ โดยที่เราไปสำรวจว่าเขาต้องการอะไรบ้างในแอปพลิเคชัน ผลตอบรับนะครับก็แอปพลิเคชัน Charigo นะครับล่าสุดที่ส่งประกวดไปก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ จากโครงการ Mobile e-Government Award สองพันสิบสี่ ครับ ประทับใจหลายอย่างครับ อย่างแรกเลยคือสังคม พี่ๆที่นี่ใจดีมากแบบดูแล take care เราอย่างดี อาจารย์ก็น่ารักครับ และอย่างที่สองก็คือเอ่อเป็นวิชาที่น่าสนใจมากครับ เนื่องจากภาคเราเป็นเป็นภาควิชาที่เปิดใหม่ วิชาที่ออกมาจึงเป็นวิชาที่แบบทันสมัยครับ แล้วก็ตอบโจทย์ในอนาคตได้ ซึ่งคิดว่าถ้ามาเรียนที่เนี่ยน่าจะเป็นที่ต้องการของอาชีพในอนาคตแน่นอนครับ